ออกเสียงเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้สะกดด้วยจู้อินนะ อันนี้สะกดด้วยพินอิน เรามาดูวิธีอ่าน ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย มันจะมีพยัญชนะ มีสระ แล้วก็มีวรรณยุกต์ใช่ไหม เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ผสมสาม เราก็มันเห็นมีตัวนี้คุ้นๆหน้า คุ้นๆตานะคะ มันมีตัวนี้นะ เรียกว่าตัว G นะคะ เราเอาแผ่นแรกมาทาบหนึ่งนะคะ นี่คือแผ่นพยัญชนะ ต่อมา มันสะกดด้วยตัวผสมสอง ตัวผสมสองเราก็ต้องใช้แผ่นที่สี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นสระผสม เห็นไหมคะ มาอยู่ในโหมดตัว E มันออกเสียงด้วย E เอีย เอา จู้อินทาบจู้อิน พินอินทาบพินอิน นี่ออกเสียงได้แล้ว ออกเสียงยังไงเอ่ย มันอ่านว่าเจียนะคะ เราจำได้ว่าตัวนี้อ่านว่าจีใช่ไหม เราได้มาเขียนไว้นะคะ จี นี่เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้คืออะไร อีเอียนะคะ เจีย ออกเสียงเจีย ง่ายไหมนะคะ แต่ความหมายเราจะหาได้อย่างไรนะคะ มันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ ที่เราใช้งาน จริงๆ มันมีหลายแอปพลิเคชันมากที่สามารถใช้งานได้ แต่ที่ใช้คล่องแล้วก็ไวสุดก็คือ Google Translate Application เราก็ไปสะกดนะคะ ด้วยตัวแป้นพิมพ์ G E เอีย เรามาดูกันวิธีการนะคะ นี่หาความหมายภาษาจีนง่ายๆ เข้าไป Google Translate Application เสร็จแล้วก็ไปที่ตัวสะกด เราได้แล้วนี่ เราก็ออกเสียงได้เลยนะคะ จริงๆ ถ้าเราไม่ออกเสียงเราจะเขียนมันก็ได้ หรือเราจะสะกดด้วยแป้นพิมพ์ อันนี้เราจะสะกดด้วยแป้นพิมพ์ เพราะว่าเราเรียนเรื่องเสียงมาแล้ว เราพิมพ์ได้ เราก็จะพิมพ์ G E เอียนะคะ G E เอีย นี่มันมีคำว่าเจียขึ้นมาใช่ไหมคะ มันเป็นเจียแบบไหน เจียที่มี三点水นะคะ น้ำสามหยดตัวนี้ที่แปลว่าทำความสะอาดนะ ตัวนี้หรือความสะอาด นี่เราได้แล้ว ความหมาย ชมกลมโจโอด ม้อยม้อยนะคะ อ่ะ สนใจอะไรแบบนี้นะคะ ทักไปที่ Line OA @456mbexu คัดจีนเครือปุ้ย ตรงนี้จะมีบทสอนในเรื่องของเสียงภาษาจีนเป็นเซต มีอยู่ 7 บท 17,500 บาท แล้วก็จะมีเรื่องของสนทนานะคะ ตรงนั้นอยู่ที่ 2,500 ทำไมสนทนามันราคาเบานะคะ เพราะว่าเราเซตบทสนทนามาให้ละนะคะ จำเอาไปพูดได้เลย แต่มันจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับเซตของเสียง เพราะว่าเสียงนี่มันจะมีสะกด มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนั้นจะละเอียดมาก ต่อมาเรื่องของศัพท์ 15,000 บาท ศัพท์นี้ไม่ได้ว่าจะไปเรียนจากพจนานุกรมจื้อเตียนก็ได้ แต่ว่าเป็นเทคนิคย่อยยำ @456mbexu คัดจีนเครือปุ้ย มีภาษาจีนอยู่สองตัว อ่านไม่ออกเลย เพราะไม่ได้เรียนจีน เราจะอ่านอย่างไร จิกจู้อินช่วยได้ แต่รู้ว่าตัวนี้แปลว่าทำความสะอาดนะ แล้วนี่คือตัวอะไร นี่คือตัวอะไร โอ้ ก็คุ้นๆว่าอันนี้มันเขียนเส้นมากกว่าเส้นนี้ อันนี้คือจีนตัวเต็ม อันนี้คือจีนตัวย่อ อ่ะ มันออกเสียงเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้สะกดด้วยจู้อินนะ อันนี้สะกดด้วยพินอิน เรามาดูวิธีอ่าน ตัวนี้ตัวอะไร